ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานที่จังหวัดจันทบุรี ได้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้ว่าราชการว่า ให้พิจารณาพื้นที่ที่เหมาะสม จัดทำโครงการพัฒนาด้านอาชีพ การประมงและการเกษตร ในเขตพื้นที่ชายฝั่งทะเล และจังหวัดจันทบุรี โดยโครงการตั้งอยู่ที่ ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี
ในอดีตชาวบ้านเขาจะมีอาชีพที่ว่าค่อนข้างจะ ยากจนนะฮะ ไม่มีความรู้พื้นฐานในเรื่อง อาชีพนะฮะรวมทั้งปัจจัยต่างๆที่ที่มีปัญหาตั้งแต่เรื่องทรัพยากรที่มันมีความเสื่อมโทรมนะฮะเรื่องน้ำทะเลที่เอ่อล้นเข้าไปนะรวมทั้งคุณภาพดินต่างๆที่ไม่เหมาะสมนะฮะหลังจากที่ทางศูนย์แห่งนี้ได้มีการดำเนินการจัดตั้งขึ้นมาได้ได้ศึกษาค้นคว้าทดลองใน ปัญหาต่างๆและนำมาแก้ไขนะครับ เป็นเป็นเป็นตัวอย่างของความสำเร็จสำหรับการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อ่าวคุ้งกระเบนนะฮะ ดำเนินการมาประมาณสามสิบปีแล้วนะฮะสำหรับการศึกษา พัฒนาของศูนย์ศูนย์แห่งนี้นะฮะดำเนินการตั้งแต่ยอดเขาสู่ทะเลเลยนะฮะ เป็นเป็นการอาจจะการทรัพยากรชายฝั่งอย่างยั่งยืนนะรวมทั้งการพัฒนาอาชีพของเกษตรประมงในพื้นที่ชายฝั่งแห่งนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นภาพรวมทั่วๆไปนะฮะ อันที่หนึ่งอันที่สองชาวบ้านสามารถ อยู่ได้ด้วยตนเองในขณะนี้นะครับโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในส่วนของทรัพยากรชายฝั่งปัจจุบันก็ฟื้นฟูกลับมาสู่ภาพเดิมนะมีความสมบูรณ์มากนะในขณะนี้ ซึ่งการดำเนินการต่างๆปัจจุบันได้เชื่อมโยงของการท่องเที่ยวเข้ามานะครับชาวบ้านได้รับผลประโยชน์อีกทางหนึ่งในเรื่องการค้าขายกับ นำผลิตผลต่างๆมาขายให้กับนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับรวมทั้งอาชีพที่เขาพัฒนามาเป็นเรื่องการท่องเที่ยวไปด้วยในตัวนะครับ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน ได้ดำเนินการด้านการศึกษาวิจัยทดลอง และเผยแพร่ความรู้ เพื่อการอนุรักษ์และพัฒนาที่เป็นผลดีหลายประการเช่น เพาะพันธุ์สัตว์น้ำชายฝั่งทะเล เพื่อเพิ่มผลผลิตและเพื่อให้เกิดสมดุลทางธรรมชาติ และรักษาสภาพแวดล้อม สร้างที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเล บริเวณหน้าอ่าวคุ้งกระเบน ให้สัตว์น้ำเจริญเติบโตได้ดี และออกสู่ทะเลขยายพันธุ์ให้อุดมสมบูรณ์ต่อไปดูแลให้ความรู้ในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่ราษฎรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นทรัพยากร บุคคลที่มีคุณภาพ สามารถร่วมมือในการพัฒนาพื้นที่
ป่าชายเลนเมื่อก่อนมันก็ถูกบุกรุกทำลายนะครับถูกบุกทำลาย ก็แทบจะไม่เหลือป่าชายเลนเลยนะครับ เพราะปกติป่าชายเลนเนี่ยมันก็จะเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำไว้อ่อนชาวบ้านก็มาบุกรุกประมาณนี้มาบุกรุกแล้วก็ ทำให้สัตว์น้ำไว้อ่อนเนี่ยไม่มีที่ไม่มีที่อยู่อาศัยโรงโรงเพาะพันธุ์สัตว์น้ำนะครับมีหน้าที่ก็เพาะขยายพันธุ์สัตว์น้ำนะครับก็มีพวกพวกปลาการ์ตูนพวกหอยหวานม้าน้ำกุ้งขาวเวนาไม้ ปลาพงขาวพวกนี้ครับก็สำหรับเอาเพาะไว้ให้ ปล่อยส่วนหนึ่งก็ปล่อยลงทะเลนะครับเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปส่วนหนึ่งก็ ไว้จำหน่ายให้เกษตรกรในในโครงการและนอกโครงการนะครับ
นับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานความรัก พระราชทานพระมหากรุณาและพระเมตตาไปคุ้มเศียรเกล้าของราษฎรให้สามารถดำรงชีพได้ผล เกิดความร่มเย็นเป็นสุข และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้รับความรู้ปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความภาคภูมิใจที่สามารถทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมือง โดยเฉพาะพื้นที่ดังกล่าวได้รับการพัฒนาให้มีคุณค่าขึ้น